หวยซะด้วยก็เลยไม่ได้พูดนะคะ ไม่เป็นไร ปล่อยผ่านไป มา guideline เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทรงพลังมากขึ้น หนึ่ง สอง และสาม เดี๋ยวรอบนี้แม่หมอตั้งชื่อดีกว่า ตั้งชื่อเป็นอะไรดีอะอ่ะ เลือกหนึ่ง สอง สามมาก่อน กว่าจะได้ชื่อหมดพลังหมดเวลาซะละซะละหนึ่ง สอง และสาม นึกพะนึกนึกชื่อไม่ออกอะเอาหนึ่ง สอง และสามไปแล้วกันอ่ะสวยและรวยมาก อันที่หนึ่ง อันที่สอง มั่งคั่งและพรั่งพร้อม อันที่สาม เสรีภาพและมหาเศรษฐี โอ้โห แม่หมอช่างกล้าเนาะ อ้าว มันเป็นการ manifest อันที่หนึ่ง สวยและรวยมาก สอง มั่งคั่งพรั่งพร้อม อิสรภาพและมหาเศรษฐี อันที่สาม <laughs> ถึงก็ต้องเปลี่ยนได้เหรอ ก็รับไปทั้งหมดไง เนี่ยอุตส่าห์เนี่ยอุตส่าห์ไม่ให้เลือกหนึ่งสองสาม อุตส่าห์ตั้งให้มันเป็นมงคลเพื่อให้เลือกไปทั้งหมด ยังจะมาเลือกอีก อ่ะถูกค่ะ หนูสวยและรวยมาก มั่งคั่งพรั่งพร้อม อิสระและมหาเศรษฐี จบไหมคะ จบค่ะ เออ มันเป็นกุศโลบาย มาเรียงลำดับเอาเองนะคะ สวยและรวยมาก ใครเลือกสวยและรวยมากนะคะ ฟังไปเลยนะคะ สวยและรวยมากค่ะ รู้จักกะจักระที่หนึ่ง คุณได้หมายเลขสามสิบสอง คือใช้พลังงานใช้จิตวิญญาณ แม่หมอจะพูด จะพูด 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 แป๊บหนึ่งนะ คนที่เลือกใบที่หนึ่ง สีแดงขึ้นเลย อะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงเป็นสีเสริมโชคค่ะ สวยและรวยมากอะ ช่วงนี้นะ อ่า เสื้อสีแดง ผมสีแดง สัญลักษณ์สีแดง หรืออะไรที่มันเสริมสร้างแรงบันดาลใจสนุก passion ลิปสติกสีแดง ทาเล็บสีแดง จัดไป มันช่วยเสริมสร้างไอเดียความคิด คุณจะสังเกตว่าเวลาคนจีนอ่ะเขาใส่สีแดงอ่ะ เขาจะใส่ข้อความเป็นมงคล แต่เชิงพลังงานเขาบอกสีแดงคือการ survival คือเอาเอาชีวิตรอด จักระที่หนึ่งมันคือการหาเงิน การสร้างงาน การสร้างรายได้ การสร้างความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลยตีความรวมกันว่า ถ้าใครจะปรับจักระที่หนึ่งให้รวยขึ้น ให้สวยขึ้น ให้มีเสน่ห์ขึ้น ให้ทำงานสำเร็จ มันจะต้องมีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง ใส่สีแดงเพื่อเสริมพลังงาน ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินจัดไป อ่า แต่ไม่ได้ให้แดงจ๋าทั้งตัว คุณนึกภาพแดงจ๋าทั้งตัว ผมก็แดง ปากก็แดง เล็บก็แดง ชุดก็แดง เสื้อก็แดง คุณจะได้เปลี่ยนที่อยู่นะคะ คุณจะไม่ได้ อืม มันต้องรู้จักกาลเทศะ อ่า ถ้าสมมุติว่าแม่หมอเราไม่ชอบแดงอะ ตั้งหน้าจอ wallpaper สีสดใส อ่า นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออ่านพี่หินนิดนึงนะ คุณต้องแดงให้ถูกวิธี หินไพสโตนนะคะ รู้จักกะบรรพบุรุษ แม่หมอจะอ่านหมายเลขสามสิบสองให้ มีสิ่งอะไรที่คุณจะจำเป็นจะต้องรู้เพื่อเสริมพลังให้คุณดีขึ้น หมายเลขสามสิบสองเป็นหมายเลขของเสน่ห์ อู้ สวยและรวยมาก ถ้าคุณใส่สีแดงหรือคุณทาเล็บสีแดง เสน่ห์คุณจะมา เพราะหมายเลขสามสิบสองมันพูดถึงเมตตามหานิยมส่งเสริมเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ไม่ตกอับเรื่องความรัก มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนไม่ขาดฉะไม่ขาดสาย ชีวิตราบรื่น เพราะฉะนั้นไปทำให้ตัวเองสนุกสนาน ไปปรับจักระที่หนึ่ง ไปหาข้อมูล ปรับจักระที่หนึ่งทำอะไรได้บ้างคะ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำ พักผ่อน รู้สึกถึงความสงบปลอดภัย รู้สึกถึงความปลอดภัย เลือกงานที่ถูกต้อง เลือกคนที่ถูกต้อง เพราะจักระที่หนึ่งมันหลากหลายนะคะ เพราะนั้นสวยและรวยมาก คุณคู่ควรค่ะ สวยและรวยมาก อะไรที่มันเป็นสีแดง passion และแรงบันดาลใจ จัดไปให้เต็มที่ค่ะ มาต่อมาค่ะ มั่งคั่งและพรั่งพร้อม ใครเลือกคะ มั่งคั่งและพรั่งพร้อมค่ะ หมายเลขสามสิบแปด มั่งคั่งและพรั่งพร้อม Heart จักระ Third Eye จักระที่สี่และจักระที่หก คนที่เลือก คนที่อยากมั่งคั่งและพรั่งพร้อม วิอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเนี่ย คุณไปปรับจักระที่สี่กับจักระที่หก การอยู่กับลมหายใจ การฝึกรักตัวเอง การหายใจให้ลึก การเล่นโยคะ จักระที่หก การถือศีลปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ ร่ำรวยมั่งคั่งพรั่งพร้อม หุ้ยจริงๆ แล้วสีเขียวคือสีธรรมชาติ ตอนที่แม่หมอพูดถึงคำว่ามั่งคั่งพรั่งพร้อมอ่ะ แม่หมอพูดถึงคนที่ grounding แล้วรวยแบบเงียบๆ แล้วแบบมีความสุขสงบอ่ะ สีเขียวค่ะ กระเป๋าสตงสตางค์สีเขียวจัดไป เล็บเขียวไม่ต้อง เอาเล็บแดง โอเค เล็บแดงกระเป๋าเขียวมันก็ไม่น่าเกลียดเนาะ อ่า หรือตั้ง wallpaper อยู่กับธรรมชาติเยอะๆ มั่งคั่งและพรั่งพร้อม เพราะความ grounding ความสงบ ความมีความสุข การขยาย heart จักระของคุณน่ะ มันช่วยทำให้คุณมั่งคั่งและพรั่งพร้อม ใจที่มันเหลือเฟือ ใจที่มันมีความสุขนะคะ เดี๋ยวแม่หมออ่านหมายเลขสามสิบแปดให้ฟัง เฮ้ย มันอาจจะไม่ได้เรื่องบังเอิญนะเนี่ย เลขนี้ อุ๊ย จริงๆคุณ หมายเลขสามสิบแปด เฮ้ย แม่หมอไม่ได้เห็นหน้าไพ่มาก่อน มันเป็นผลรวมของความพลังที่แรง เป็นตัวเลขที่ให้ความหมายในเชิงการมั่งคั่งการเสี่ยงโชค เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญตอนที่บอกว่ามั่งคั่งพรั่งพร้อมนี่ยังไม่เห็นหน้าไพ่นะ แล้วไพ่มันสอดคล้องกับชื่อมากเลยอะ รู้ แม่หมอรู้ว่าไม่บังเอิญ แต่แม่หมอไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ไง การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ ส่งเสริมอาชีพที่เกี่ยวกับการผันผวน อุ๊ย รวนเลย การเงิน การเล่นหุ้น การลงทุน การทำงานต่างประเทศ ธุรกิจออนไลน์ รวมถึงงานกลางคืน หรืองานที่ใช้ passion แรงบันดาลใจและความสวยงามความสุขค่ะ สีเขียวช่วยค่ะ มรกต อะไรที่มันเป็นสีเขียวๆอะ จัดไปเลย เคสโทรศัพท์โทรศัพท์จัดไป นะคะ อัญมณีสีเขียว มรกต เออ ใส่สร้อยสีเขียวอะไรเงี้ยได้ อืม มันช่วยเรื่องนี้มากๆ จักระที่อะไรคะ สี่กับหกนะคะ หนึ่ง สี่ หก มาแล้ว อืม นะคะ ไปดูเรื่องจักระนี้จะช่วย สวยและรวยมากผ่านไป มั่งคั่งและพรั่งพร้อมแน่นอน เพราะว่าอาจจะมีโชคมีลาภ ทำมาค้าขึ้น อิสรภาพและมหาเศรษฐีมายัง คุณ ตอนแม่หมอพูดว่าอิสรภาพอะ แม่หมอไม่เคยคิดเลยว่าไพ่มันจะออกแบบเนี้ย ขนลุกอะ คุณรู้ไหมคะว่าเป้าประสงค์ที่แท้จริงของจิตวิญญาณของเราคืออะไรรู้ป่ะ คือการมาเพื่ออิสระ คุณพร้อมไหม หมายเลขสาม อิสรภาพและมหาเศรษฐีคุณได้ไพ่นี้ค่ะ จักระที่เจ็ดอะ มันจะไม่มหาเศรษฐีและอิสรภาพได้ไงอะ จักระที่เจ็ดมันตื่นอะ มันก็เข้าสู่พลังสูงสุดของการมีและการวางไง เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญน่ะ แล้วมันขึ้น intuition น่ะ อื้อหือ อิสรภาพและเสรีภาพแบบจากจิตวิญญาณน่ะ Third Eye ด้วย ตาที่สามด้วย ญาณทัศนะด้วย เรา เราก็เคยเชื่อว่าความบังเอิญมันไม่มีจริง แล้วแม่หมอก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าเสียงที่มันมาในหัวแม่หมอเนี่ยมันไม่บังเอิญ เพราะตอนที่แม่หมอคิดชื่ออยู่ว่ามันจะเอาชื่ออะไรดี ปกติจะตั้งชื่อดอกไม้ ถ้าคุณสังเกตเห็น ตั้งชื่อดวงดาว รอบนี้อยู่ดีๆมันก็ตั้งชื่อ เป็นประโยคแบบนี้ขึ้นมา สีม่วงค่ะ คลาวจักระ จักระที่หก กับจักระที่เจ็ด จักระที่เจ็ดเวลาสมดุลง่ายมากเลย แสงแดดตอนเช้า จิบน้ำสะอาด นั่งสมาธิ อยู่กับสายน้ำสายลมแสงแดด อยู่กับการพัฒนาจิตวิญญาณ อยู่กับโลกภายใน อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักระที่หกมันควบคุมทุกอย่างในร่างกาย Third Eye สัญชาตญาณแปลว่าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีจากจิตใจเลยอะ มหาเศรษฐีในที่นี้ไม่ใช่พูดถึงเรื่องเงินอย่างเดียว ล้นเหลือทุกอย่าง แล้วไม่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ล้นเหลือ คุณจะไม่เป็นทาสเพราะคุณมีอิสระ คุณมาเพื่อจบภารกิจ เพราะฉะนั้นคุณจะมีจนแล้วใจนั่นแหละ เชื่อปะ คุณจะต้องมีจนแล้วใจแล้วคุณไม่รู้สึกที่อยากมีอีกแล้วอะ แล้วถ้าคุณจะหลุดพ้นจากมันมันก็คือจะหลุดพ้น สีม่วงค่ะที่หมอเห็น แล้วคำว่า intuition อะคุณเชื่อ intuition ตัวเองได้ คุณอาจจะไม่ต้องมูอะไรเลยค่ะ มูตัวเองอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใครเลือกทั้งสามอัน แปลว่าจักระที่หนึ่ง จักระที่สามจักระที่สี่ จักระที่หกและจักระที่เจ็ดรอบนี้จะทรงพลัง เน้นสี่จักระนี้เยอะๆ โอเคไหม สวยและรวยมาก ถ้าเป็นคนหล่ออะคำว่าสวยก็คือรูปลักษณ์คือคุณหล่อและรวยมาก มั่งคั่งและพรั่งพร้อม อิสรภาพและมหาเศรษฐี อยู่ในตัวคุณทุกคนนะคะ เฮ้ย ไปมี intuition ไปนั่งสมาธิไปเชื่อมโยงกับ higher self ตัวเองแล้วจะเห็น ถ้าจะอยากรวย ถ้าอยากมั่งคั่ง อยากตื่นรู้ อยากปลดเปลื้องพันธนาการ อยากนิพพาน ยังไม่ต้องปรินิพพานก็ได้ ปรินิพพานแปลว่าไม่กลับมาแล้ว นิพพานแปลว่าสภาวะบุคคลก็นิพพานได้ ถ้ายังต้องกลับมาทำหน้าที่ก็จะได้ไม่เป็นทาสอะไรทั้งนั้นนะคะ ตามนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปต่อไปหมอจะต้องไปกินน้ำแตงโมละ เสริมจักระที่หนึ่ง ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อาจจะมีมาไลฟ์ช่วงวันที่ห้า อาจจะไลฟ์ตอนไปเที่ยวหรือยังไงไม่รู้ เดี๋ยวไปเอารอบหน้า แล้วก็หลังจากวันที่ห้าอาจจะมีโอกาสมาไลฟ์อีกรอบนึงนะคะ แต่รอบนั้นอาจจะยังไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไรนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณที่มาเป็นพลังให้กันนะคะ สิ่งดีไม่สิ่งดีๆ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน แต่คุณผลิตมันได้ คุณไม่ต้องรอให้ใครผลิตให้คุณ คุณเป็นต้นกำเนิดพลังงาน แล้วก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต การที่รักตัวเอง การที่เข้าใจตัวเอง การที่มีความสุขกับตัวเอง คุณช่วยคนอื่นโดยไม่รู้ตัว โอเค ไปใช้ชีวิตแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย